แล้วรถน้ำมันหมด จริงๆ พี่นาวหลงทางนะคะทุกคน พาคิดว่าอาจจะต้องย้ายที่นะคะ ชิบหาย เอ้ยอายคน
แต่ว่าไม่น่าจะ
ข้าวกินข้าว
อะไรนะ
รองเท้าเด็ดชอบอะ
เด่นไหมคะ
กินข้าว
ฮัลโหล
ตอน9 โมง นี่นะคะ
เดี๋ยวไปชาร์จแบตอีก
ร้อนไหมเนี่ย
ไม่ร้อนหนาวจะตาย
เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน
ไก่ทอด ตอนนี้พัดอยู่ที่ร้านอาหารนะคะทุกคนกินข้าวเช้ากัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่เขาใหญ่เที่ยง แม่ ไก่ย่างสวนกวางนะคะ ไม่เอาจริงเหรอ กินเลย
จริงเลย
ปวดฟันอะ ไปเปรี้ยวเรียกมา
เขาบอกว่าปิ๊กเบาๆ
เนี่ยค่ะทุกคน ผัดกะเพราหมูสับ คอไก่ เลือดเต็มเลย กินไม่หมด ตอนนี้นะคะเรามาถึงกังหันลมยายเที่ยงแล้วนะคะ นี่ โคตรใหญ่ แต่ว่าเราจะต้องไปข้างล่างที่มันมีน้ำแล้วก็ไปถ่ายรูป ต้องไปขึ้นรถสองแถวใช่ไหม เป็นไร งอนละ งอนใครมึงไม่ใช่งอนกูมึงต้องไปงอนเขา
กูไม่หยุด
เราจะไปเช่าจักรยานกันนะคะทุกคน เอา3คันสแกน มีหนังสดไหม
อุ้ยชิบหายละ
นี่ เกาหลี นี่เด็กเกาหลีอะ
โกรธอยู่
โกรธใครอ่ะ
โกรธ
ถ่ายนะมาถ่ายฉัน
โกรธอยู่
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปเอาจักรยานกัน
โกรธอยู่
อ่ะ
อะไร
ถ่ายให้บ้างดิเดี๋ยวจะขี่
อีหอยหลอด แล้วขี่อะไรแล้วกล้องหน้ากล้องหลังอยู่ไหน อ๋อกูโง่เองอะโอเค
มันเป็นอย่างนี้แหละ ปึ๊บ ดูสิสวยมากเหมือนทะเลเลยอ่ะ ร้อนมากตอนนี้เหมือนหน้าไหม้ดูดิ แล้วก็แบบ เลิศ <laughs> ตอนแก่ฉันอาจจะมาเที่ยวกับเพื่อนแบบนี้ เหมือนแบบว่าต้องขึ้นมาเลยว่า มึงไปเที่ยวกันตอนว่างคือตอนที่เราแก่กันแล้วค่ะ อะไร
ไปค่ะ เย้
เอาของคุณเนี่ย ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกันตรงนู้น ตอนนี้คือเราต้องซื้อหมวกแล้วนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากแล้วหน้าดำไหม้หมดแล้วใช่ไหม
เกินราคา ไปกรุงเทพ
เขียวขี้ม้า
เอาเหมือนกันเลยเหรอ
เอาแบบไหนเอาน้ำตาลเข้มก็ได้ น้ำตาลเข้มอันนี้ ทำเละไปแล้ว
เอาสีนี้แหละสีนี้สวยจ่ายให้หน่อย100
คุณยายซื้อ2 ใบแล้วลด10 บาท
ตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคน
แวะให้หน่อยนะ
ไปต่อที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไป
เปิดกระจกดูเย็น
ตอนนี้ก็คือขึ้นมาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วนะคะ กลิ่นธรรมชาติแบบแรงมาก <laughs> กลิ่นธรรมชาติแรงมาก ตอนนี้เหมือนแบบว่าขับรถวนรอบๆเขานะคะทุกคน ล่าสุดก็คือน้ำมันจะหมดนะคะ ต้องลงจากเขาไปเติมก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใหม่นะคะ
นี่คนนี่รถ
ใช่ไหม
ไหนอะ
นี่ไง
ลิง
ระวังมันตูดทำไม
<laughs> ต้นแดงมากเลย
มันตูดแดงเองหรือว่าเขาไปทาสีให้
<laughs> คือเราจะรอกันอยู่แถวนี้นะคะทุกคน แล้วให้คนขับไปเติมน้ำมัน ถ้าลิงเอากล้องไปอ่ะ
ไหนมึงก็ถือกล้องเข้าไปดิกอดไว้กอดไว้มึงกอดกล้อง
กลัวลิงอ่ะ กอดไว้ ถ้ามีอะไรจะบอกนะคะทุกคน
ช่วยนะ มันวิ่งลงไปนู่นมึงจะวิ่งตามมันยังไง
<laughs> ก็ต้องยอมเสีย กล้องไปเลย
ฮะ
มันไม่ใช่ของจริงมันไม่เอาหรอก ลิงอ่ะ
เฮ้ยถ้าลิงนั่นนะ
ไหนลิง
ให้มัน
ไหนสักกระตัว
วิ่งไปสู้กับมันอยู่ก่อน
จุดชมวิวเขาใหญ่
มืดนะ
ถึงแล้วจุดชมวิวเขาใหญ่ ไปกันต่อ ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วรถน้ำมันหมดก็เลยต้องลงไปเติมก่อน ใครที่จะมาก็คือแกดูเติมดีๆไว้นะคะมีลิงด้วย มาอีกแล้ว
มึงไว้ใจไม่ได้หรอก มันขโมยกระเป๋ามึงก็จบบางทีกระเป๋ามึงขนม
เหรอ
เออสะพายไว้ตลอดสิ ไม่ถ่ายเพิง
ไม่สวย
สวย
พอแล้วใครบอกว่าสวย น่ารักต่างหาก
เดี๋ยว
แล้วนะคะทุกคน อร่อยนะ ตอนนี้นะคะทุกคนผ่านไป 108ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
เรายังอยู่ที่เดิม ชิลมาก จริงๆเราอยากดูน้องช้างอันนี้นะคะ ก็เลยรอนานๆ ก็อาจจะบันทด หัวใจ จะไปขี้ก็ส้วมเต็มอีก
ไม่พูด
ห้ามพูด ตอนนี้เราเดินเข้ามาในป่านะคะทุกคน เพราะว่าจะมาส่องสัตว์
กับพี่อยู่มันใส่อะไรมันตกลงป่า เดี๋ยวหรอ
Time ค่ะ first time
ไม่ปวดขี้หรอ
ไม่ปวดแล้ว จะเดินป่านะคะ ต้นไม้ใหญ่มาก
กูไม่ได้เดินชายหาด
ไม่ใช่ดีกว่า บ้าไปเนี่ย มึงจะไปตรงนั้นนะ
นี่เริ่มเย็นแล้วนะรู้สึกไหม
ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่น นอกจากเรา3คนค่ะ แต่ว่าเราจะไปกันต่อ คือเราจะไปเจออะไรอะถ้าเราเดินสุดแล้วอะ มีใครรู้ไหม
ถ่ายตรงกลางเลย
ไม่ได้ search ไปเนี่ยไม่รู้ว่าอะไร
เมื่อกี้เราเจอขี้ช้างค่ะทุกคน เจอช้างไหมอะเฮ้ย ถ้าเจอช้างก็น่ากลัว แบกเกียวกินขี้ช้าง เออ มันกินน้ำจากขี้ช้าง แม่สาวน้อย สองสาม ถ่ายให้บ้าง เอาเลนส์วายเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
ไปกันต่อ มึงถ่ายรูปกูมันเปรตเลย น่าเกลียด นี่นะคะทุกคน เราก็เดินมาถึงตรงนี้แล้ว ไม่รู้ว่าถึงครึ่งทางหรือยังนะคะ แต่รอบๆคือเป็นป่าหมดเลย ถ้าปวดขี้ก็แอบขี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเห็นหรอก ฉันบอกว่า ได้ยินเสียงขู่ค่ะ ถ้าเกิดว่า เป็นเสียงขู่จริงๆ เราไม่ได้ทำประกันชีวิตนะคะ ประกันชีวิตเข้าได้ค่ะ
อันนี้คืออัด ให้ใครดูอ่ะ
น้ำแข็ง
แมววุ้งด้วยนะ
เฮ้ย ทุกคนเราเจอนี้ค่ะ ความเป็นจริงแล้ว ต้องกระโดดข้ามไป ห้ามรอด แต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น เราจะรอดนะคะ ล่าสุดได้ยินมันเสียงแมว แมว ต้นไม้ดูขลังมากเลยดูดิ น่ะ โหต้นไม้ขลังมากค่ะ ไป นกแก้ง ไหนอะ ลิงหรือนก
อะไรทางไหน ทางนู้นสิ
อุ้ย ไหนจ๊ะยังไม่เจอตัวเลยนะ ป๊อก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 เนี่ย ชะนีค่ะได้ยินเสียงชะนีเรียกหัว
โคด้วยอ่ะ
นี่เราต้องรีบเดินแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อนต้องไปน้ำตกอีกนะคะเดี๋ยวมันจะแสงไม่สวยเวลาถ่ายรูป
แม่บอกว่าไปเดินในไร่ก็ได้อย่างเงี้ยไอ้บ้า
ลืมนึกความหลังใช่ไหม เฮ้ย
พี่น้องขาล้าแล้วอ่ะ
ใกล้ถึงแล้วล่ะพี่ว่า
ทุกคนเราเจอเป้าหมายแล้วนะ นู่นค่ะ จะถึงแล้วนี่ค่ะ จะเจอสัตว์หรือเปล่าเวลานี้ ทุ่งหญ้าสวรรณาค่ะทุกคนที่ทุกคนอยากมา ที่หนูอยากมาค่ะ จริงๆเหมือนหญ้าแห้งตาย
แฟนคลับ คำถามคืออะไรมานอนทับเนี่ย
รถหนูว่ารถเปล่า มี
ก็บอกไปแล้วไม่ใช่
เฮ้ยแล้วเราต้องว่ายน้ำไปเหรอ เฮ้ยขี้ช้างเต็มเลย เนี่ย
อย่าหล่นไปนะ
ไปข้างในต่อเนี่ย
นู่นนะไปนู่นนะลงไปนู่นนะจะไป
ไปกันต่อหรือเปล่าแกนี้ หนูว่า FC อยากจะบอกว่าไปต่อ ไปต่อที่ขอแค่นี้ค่ะ ไปกันต่อไปเจ๊อีไปกันต่อค่ะโห
เฮ้ยไม่ต้องข้าวเว้ยได้ว่ะใส่ถูกกว่า
ที่เขาบอกว่าผ่านแม่น้ำนี่ก็พูด
เออว่ะ
ผ่านลำแม่น้ำ
เสียงอะไร หวง กบ กบแน่นอน
รอชื่อพ่อแม่
ระหว่างทางเดินขึ้นมานะคะเจอขี้ช้างเต็มเลยค่ะ อุ้ย น้องๆคนไหนมากิน ดินปง อุ้ย เรื่องจริงงั้นน่ะ ดูดิ ไหนสัตว์ เฮ้อ เหมือนอันนี้อยู่นะที่มัน อยู่ในสารคดีอ่ะ โอ้ยเดินไม่ดูเลยผึ้งเต็มเลย น่าจะมีตู้น้ำนะ เหมือนที่อันเนี้ย เราเดินมา3 โลเพื่อมาอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวลองเดินกลับอีก อันนี้ค่ะกลับนะคะทุกคน คือมันมีทาง800 เมตรอยู่ แต่เราเดิน300 เมตรแต่เราเดิน3 โล ก็คือต้องเดินกลับเพราะว่าที่จอดรถมันอยู่คนละที่กัน ไม่เป็นไร เราได้เดิน ใจ สู้หรือเปล่า ไป กลับรถกัน อีก3 โล เจอกัน ขากลับ พัดได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนการที่ทำให้เราสนุกกับการเดินมากขึ้นคือเปิดเพลงแล้วก็เดินเต้นไปด้วยค่ะ จำได้ไม่ทุก ขากลับเหมือนจะหลงทางนะคะทุกคน ไหนป้าบอก แต่ได้ยินเสียงถนนแล้ว เสียงรถอะ แล้วข่าวอะ ทุกคนไปผิดทางอะ กลับไป เชื่อใจตัวเองดีที่สุดแล้วค่ะล่าสุด พี่นาวหลงทางนะคะทุกคนเดี๋ยวเดินตามก่อน พี่นาว เมื่อกี้คือแบบใจหายวาบเลย แต่ว่า แบบ <laughs> หายเหนื่อยเลยวิ่งไปเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> ถ้าหายนะ ตายแน่ค่ะเราจะมาน้ำตกนะคะแต่ว่ามันปิดไปแล้ว คือปิด5 โมงตอนนี้5 โมง 1 นาที
มีที่อะไรเงี้ย
กลับขับกลับเช็คเวลาให้ดีนะคะทุกคนไม่งั้นจะเป็นแบบเรา ลงเขามาก็คือซื้อ พุทราไปฝากแม่นะคะ เราก็คืออยู่ดีๆก็ ให้ชิมเขาให้ชิมไวน์แล้วอร่อยมาก ซื้อ
อร่อยไหม
เลยจัดมา2 ขวด ไม่ได้ขี้เมานะคะทุกคนแต่ว่ามันอร่อย มืดแล้วนะคะ 6:30ยังไม่ถึงที่กางเต็นท์เลยกางเต็นท์ก็ไม่เป็น <laughs> มืดมากเลยอะ กางครั้งแรกด้วยนะคะแล้วนะคะทุกคน ท้องคุณโหดมาก จัดการ รุน เอาเสื้อหล่น จะไปแล้วนะน่ะ แล้วมันไม่ตรงแรงมากนะ เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย หลุดแล้วอ่ะ คน ค่ะคิดว่าอาจจะต้องย้ายที่นะคะ ไม่งั้นเราก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ น่าเกลียดน่าเกลียดอย่างนี้ค่ะ อุ้ยอายคนน่ะ จะต้องเก็บทรงค่ะ ไปได้ได้
ลงได้เหรอ
ที่เห็นขึ้นมาได้ แล้วเลยเขากิ้งไปเลย
ว้าย ชิบหาย อุ้ยขอโทษค่ะ โอ้ยอายคน
อย่าชีวิตติดคอนเทนต์ให้มากกูขอร้อง
ไม่ใช่
ไม่เดินฟัง จะมาเลย
ย้ายเต็นท์รอบที่3ตรงนี้ไม่มีปากจริงๆด้วย
เข้าเต็นท์เราอะ แต่เข้าเต็นท์เขาต้องอย่างนี้เลย
อ้าว
ยกมา
ทุกคนตอนนี้เราต้องจุดไฟหมูกระทะเองนะคะ เพราะว่าเจ้าของไปแล้วค่ะ พัดลมจะจุดไฟค่ะ ครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่มีครั้งที่สองแล้วดูทรง ที่เธอไม่เอาแล้วครั้งที่สองอ่ะฉันให้อย่างนี้เลย ไม่มีทางทิ้งบอกเลย
อุ้ยพี่มันจะระเบิดไหม แอลกอฮอล์อะ
ไม่ระเบิด
เปล่า
ไม่แน่ใจ
พูดมา หนีก่อน พี่
ไม่ระเบิดเป็นแอลกอฮอล์ยังไงมัน
กลัว ไอ
ใส่น้ำใส่น้ำเลย
สภาพ คอนเทนต์เยอะเกินอะ ทุกคนคะ นี่หมูแต่ว่าไม่มีกรรไกรค่ะ อันนี้หมูที่ซื้อมาเอง เออ
ร้อนม้วนเนี่ย
ทุกคนอันนี้คือแบบ หมูกระทะที่กินไม่หมด เอาไปให้หมาแล้ว พัดอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ ต้องเป่าผมไม่มีที่เป่า ต้องคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไป เล่นที่ไร่อะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเหมือนกันนะคะ ตอนนี้แบตกล้องจะหมดแหละ มา เรามาอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์ครับนะคะ วันนี้จะมา เล่นนู่นนี่นั่นเนื้อคือกินข้าวก่อน อยากขี่ม้า
เอา
น่าขี่ม้า ไปเลย ไปทางไหน รอด ทุกคนครั้งแรก ก็จะไป นั่งกระเช้ากลับนะคะทุกคน
มาทำอะไรตรงนี้คะพี่นีค่ะ
นะคะล่องแก่ง อ๋อ มันจะรันตรงนี้เหรอ
สู้ๆนะตรงนั้น
เบลอยู่ซ้ายมือคนซ้อนนะขวามือคนขับ มาแล้วครับยาวมาอีกมาอีก
เทกันไปแล้ว
อ่ะพ่อ
ไป
จีซี
จีสี่จีสี่เออ
เลี้ยวก่อนแล้วค่อยปล่อยเบรก เดี๋ยวรถมันจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าอีก
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นไอ้บายไปสวยๆอ่ะ โอ้ยผมว่าไปขับรถเลยอะ โอ้ ว้าวว้าว แรงแรงแรง โอ้
ยิงจังหวะจะโยนอ่ะ
อุ้ย
กดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อย
หมดแล้วยัง
ใครค่ะ
จับไว้ จับเนี่ยดึงถือได้เลย
<laughs>
เดินหน้า อันนี้เดินหน้าเลี้ยวยังไงวะ เปียกเลยอ่ะ
โหแล้วเลือกไม่เป็น
แต่งชุดอินเดียแดง
เลือกไม่เป็น
ฮะ แบบไหนเท่ๆ ทุกคนตอนนี้พัดเป็นอินเดียแดงแล้วค่ะ แล้วเหลือเราจะเพ้นหน้า ใส่แบบเป็นชุดของชุด นั่งรถไปถ่ายรูปกันค่ะ ต้องเล่น TikTok กันแหละ อะไรอ่ะ
นี่แล้วก็ร่อนถาดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างที่ร่อนนะคะ ลูกค้าทรายมันจะไหลออกไป พอทรายไหลออกไปหมดแล้ว มันจะเหลือแต่ทองแบบนี้
นี่ไงทอง อุ้ย เอามีดไปฟันเพื่อนดีกว่า จะหมวกคาวบอย
เลเวล3
เพิ่งสู้ๆพวกหมวกคาวบอยเร็วๆ โอ๊
โอเคครับตกที่เลเวล3ครับผม
ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อีก5วิครับจะเปลี่ยนเลเวลแล้วทนไว้นะครับ เลเวล4
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหล่นอดทน
จับไว้ให้ดีนะครับเลเวล5
อย่า
โอเคครับตกที่
อ่ะแพทเอาไปถือ
ไปไป เธอเห็นหมาเห็นกู
เห็นมึง
แอโร แอโรดื้อ กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ลูกเก้า
9 ปีแล้วเหรอคะ อืม ล่าสุดก็คือแปลงกายเป็นนางฟ้าเรียบร้อย
อยู่ที่ฟาร์มโชคชัยแต่ว่าไม่ได้ลงนะทุกคนเพราะว่าเปื่อยไม่ไหวแล้วเดี๋ยว ค่อยมาใหม่ปีไหนไม่รู้ คือตั้งแต่ไอ้ไร่ทองสมบูรณ์อะเหนื่อยมากคือ ถามว่าสนุกไหมมันก็ ความสนุกอะเต็ม10ให้แค่5พอ งงง เมื่อกี้คือแบบกินส้มตำมา 490 แพงมากคือกินไม่ได้เลยอะไม่อร่อย โอเคทุกคนกลับได้เลยละ บ๊ายบายคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะแต่ก็สนุกมากวันแรกสนุกมากเนอะแพนเนอะ